สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน
ผมเป็นคนชอบกีตาร์นะครับผมก็ทำทำกีตาร์ทุกวันให้ลูกค้าก็จะเห็นว่าเราเราจริงใจเราชอบจริงๆนะครับเราไปศึกษาหาความรู้แล้วก็กีตาร์ที่เราทำขายทุกวันนี้ก็เป็นกีตาร์ที่คุณภาพดี นะครับเรากล้าพูดได้เลยตอนนี้ว่าสามารถสู้ต่างประเทศได้
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณ สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ กับความสุขง่ายๆของคนไทย สุขแบบไทยใจพอเพียงในสัปดาห์นี้จะพาท่านไปพบกับเรื่องของความสุข ที่ไม่มีการพูดถึงความสุขแม้แต่คำเดียวในแขกรับเชิญของเรานะคะ แต่กลายเป็นว่าพวกเราสัมผัสได้ดีถึงความสุขค่ะ จากจุดเริ่มต้นคือเรียนกีตาร์ในโบสถ์ กลายเป็นคุณพ่อที่หัดทำกีตาร์ให้ลูก กลายเป็นช่างทำกีตาร์แล้วก็เป็นครูสอนทำกีตาร์ สร้างลูกศิษย์ได้หลายร้อยคน จากความรักและความสุขทั้งหมดเลยค่ะ พบกับช่างนิด ช่างวิรุณทรงบัณฑิต แห่งวิรุณกีตาร์กันค่ะ
ตอนเล็กๆเนี่ยผมก็หัดกีตาร์กับพี่ที่โบสถ์นะเขาก็เขาสอนแล้วก็ผมก็เล่นที่โบสถ์จนผมโตเราก็สามารถเล่นกีตาร์ได้แล้วก็มีความชอบกีตาร์ตั้งแต่เล็กๆเป็นพิเศษคือกีตาร์ของผมเนี่ยผมจะแบบดูแลรักษาอย่างดีผมผมชอบดนตรีด้วยนะครับผมก็ให้ลูกเรียนดนตรีตั้งแต่เล็กๆเลยลูกชายตัวเล็กแล้วก็ห้าขวบประมาณห้าขวบเขา อยากเล่นกีตาร์แล้วก็ผมพาไปเรียนปรากฏว่าครูที่ จะสอนเขาเนี่ยบอกว่า ไม่สอนเพราะว่า ไม่มีกีตาร์ตัวเล็กๆให้เขานะครับผมก็เลยกลับมาบ้านก็เลยลองทำดูกีตาร์ตัวเล็กๆเพื่อจะให้ลูกได้ไปเรียน นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเอากีตาร์ตัวใหญ่มามาย่อให้มันเล็กลงนะย่อสัดส่วนทุกอย่างแล้วก็ลองทำดูครับเอาไม้อัดมาอะไรมาดัดมาอะไรทำก็คือทำเป็นกีตาร์ได้แต่คราวนี้เรื่องเสียงพอดีดแล้วมันไม่ได้อะมันเพี้ยนมันเป็นเครื่องดนตรีด้วยนะครับได้เป็นกีตาร์แต่เสียงไม่ได้ก็เลยทำให้รู้ว่าผมต้องหาความรู้ตรงนี้อาจารย์คนไทยคนแรกก็คืออาจารย์ลักษณ์ชิงสกลนะฮะแกตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วแกก็สอนผมสอนผมแนะนำผมทำเงี้ยนะครับทำยังไงซื้อไม้ยังไงหาไม้ยังไงมาทำหัดทำนะครับแล้วก็พอหลังๆเนี่ยผมก็ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าไปเรียนเพื่อเราจะได้ความรู้มาทำจะได้กีตาร์เราเนี่ยจะได้คุณภาพสู้ต่างประเทศได้นะครับ
แค่ความรักอย่างเดียวทำให้คนคนหนึ่งอุตสาหะ สร้างเครื่องดนตรีด้วยมือตัวเองล้วนๆจนสำเร็จได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนที่ช่างเล่าให้เราฟังนะคะ เพราะลองนึกดูนะคะ ถ้าเป็นเราเนาะ จะมานั่งเลื่อยไม้ไสไม้ประกอบสาย ไปหาครูสอนไปเรียนเมืองนอกไหม คำตอบของโอ๊ตก็คือไม่ แต่โชคดีนะคะ ที่บ้านเรามีครูแบบช่างวิรุณ กีตาร์ไทยจึงได้สร้างตำนานหน้าใหม่ขึ้นที่ประเทศนี้ค่ะ
แก้ไขส่วนที่ที่มีปัญหาเรื่องโน้ตเพลงเล่นแล้วก็มันเพี้ยนอะไรเงี้ยก็ก็เริ่มให้ลูกเอาไปเรียนได้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าก็พอเพื่อนๆที่เห็น ลูกผมเล่นกีตาร์ก็เลย มาสั่งมาสั่งทำก็เลยทำให้ผมมองว่าเออมันเป็นอาชีพได้นะครับผมก็เลยเริ่มเริ่มทำขายด้วยแต่ก็ยากมากเพราะว่ากีตาร์เนี่ยเราทำเราก็ยังทำไม่เก่งนะครับแล้วคนที่จะซื้อก็ไม่รู้ใครนะฮะแล้วก็ทิศทางเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับเราก็ลองทำด้วยอยากทำเท่านั้นเองตอนนั้นนะปรากฏว่าก็เริ่มมีคนมาให้สั่งนะฮะมาเริ่มให้ทำมันก็เริ่มไปเรื่อยๆตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามมันก็จนปัจจุบันเนี่ยฮะก็ทำไม่หยุดเลยฮะ
โอ๊ตเห็นว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ยอดขายนะคะ เพราะสิ่งสำคัญมากกว่าก็คือคุณค่างานฝีมือที่หนึ่งคนทำก็สร้างกีตาร์ได้แตกต่างกันค่ะ กีตาร์จากฝีมือช่างวิรุณผสมผสานทุกอย่างลงในนั้น เหมือนงานศิลปะเลยค่ะ ความคิดจิตวิญญาณของช่างถ่ายทอดลงในกีตาร์ทั้งหมด ใครที่ได้ไปแล้วลึกซึ้งถึงความละเมียดละไมเหมือนช่างเป็น ก็สัมผัสได้อย่างแน่นอน
เราก็มีความใส่ใจมันตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่ เรื่องการไปซื้อไม้นะฮะการคัดไม้นะครับวัตถุดิบต่างๆก็จะต้องเป็นของคุณภาพดีแล้วก็การทำเราก็ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็เพื่อจะทำกีตาร์ตัวที่เราทำเนี่ยให้ออกมาให้สวยแล้วก็มีเสียงที่ดีด้วยนะครับคือเราเริ่มตั้งแต่แรกเลยใส่ไม้ตัดไม้เลื่อยไม้ทุกอย่างเราทำเองหมดเลยนะครับสั่งจองอาจจะเกือบปีกว่าจะได้นะครับเพราะว่าเราก็มี คิวด้วยแล้วก็มีคนสนใจเยอะที่มาสั่ง
เราลองฟังเรื่องการทำกีตาร์ของช่างวิรุณกันนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่โอ๊ตพูดถึงก่อนหน้านี้ค่ะ
กีตาร์เนี่ยก็จริงๆก็ใช้ไม้อย่างเดียวเลยในในในทั้งตัวเนี่ยแต่ไม้ของเขาเนี่ยจะมีหลายชนิดมากนะฮะมีไม้คอไม้หลังไม้ข้างไม้หน้านะครับแล้วก็แม้กระทั่งข้างในก็มีโครงสร้างของมันทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยแล้วก็แต่ละชนิดก็มีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างไม้คอก็จะต้องเป็นไม้มะฮอกกานีนะฮะก็จะให้เสียงใสกังวานแข็งแรงอะไรเงี้ยไม้หน้าก็จะฝรั่งจะเรียกว่า soundboard ก็จะมีหน้าที่กำเนิดเรื่องเสียงอะไรเงี้ยนะครับหลังข้างมีหน้าที่สะท้อนเสียงนะครับทุกอย่างมีหน้าที่ ของมันหมดเลยแล้วก็มีไม้หลายชนิดมากนะครับแล้วก็ใช้กาวติดหมดเลยไม่มีตะปูไม่มีสกรูไม่มีน็อตเลยเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราทำทุกอย่างใช้ของที่ดีคุณภาพก็ดีหน้าตามันก็ต่างกันละนะแค่หน้าตาภายนอกเราก็ดูแล้วมันจะมีความเรื่องความสวยงามนะครับสีสันอะไรทุกอย่างไม้ที่ดูแล้วมันมันจะมี คุณค่าของมันนะครับก็จะจะเทียบกับกีตาร์โรงงานซึ่งบางทีเขาก็ต้องทำเยอะๆจำนวนทำให้มีราคาที่ถูกลงวัตถุดิบอะไรมันก็ต่างกันเยอะอันนี้แค่แค่มองภายนอกแต่จริงๆก็เรื่องเสียงก็ต่างกันนะครับเมื่อเราดีดปุ๊บนักดนตรีก็จะรู้เลยว่ามันมันมันต่างกันมากนะฮะกีตาร์ของเราก็จะเป็นกีตาร์ที่ที่เสียงดังนะฮะเสียงใสกังวานเสียงเพราะมีเบสที่ดีนะครับ ไม้มีหลายชนิดมากที่มาทำเครื่องดนตรีแต่แต่ที่ผมใช้อ่ะก็ก็สั่งมาจากอินเดียเขาเรียก Indian rosewood นะฮะก็สั่งมาจากอินเดียแล้วก็ไม้หน้าผมก็สั่งมาจากสวิสก็จะเป็นเยอรมัน spruce นะฮะก็จะสั่งมาจากนอกไม้เราจะนำเข้าหมด Indian rosewood ก็เราจะเอามาทำหลังกับข้างนะครับส่วนไม้หน้าเนี่ยก็เป็นไม้เมืองหนาวฝรั่งจะเรียก soundboard ก็คือเวลาดีดเนี่ยมันจะ ให้เสียงนะฮะมันจะกระพือที่ดีนะครับเราเอาไม้อย่างอื่นมาแทนมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งจากจากสวิตจากเมืองหนาวสวิตเยอรมันอะไรพวกนี้นะครับกีตาร์เนี่ยมันถูกพัฒนามาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับมันถูกพัฒนาตั้งแต่ ไม้ที่เราเอามาทำนะฮะวิธีทำวิธีทำก็สำคัญช่างด้วยแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยฮะเรื่องเสียง ที่ได้พัฒนามาความใส่ใจของช่างฮะผมผมให้ผมให้ความสำคัญของช่างเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าช่างก็เหมือนคนทำกับข้าวนะฮะวัตถุดิบใช้วัตถุดิบดีหมดเลยแต่ถ้าพ่อครัวไม่เก่งนะฮะก็อาจจะทำออกมาไม่อร่อยก็ได้นะครับเครื่องดนตรีการการทำเครื่องดนตรีก็เหมือนกันนะครับความสำคัญของช่างเนี่ยก็คือเราต้องหาความรู้เราต้องฝึกทำบ่อยๆทุกวันอย่างผมเนี่ยทำมาประมาณยี่สิบปีแล้วผมทำทุกวันกีตาร์นะฮะเราก็รู้อันไหนไม่ดีเราก็แก้ไขใช่ไหมครับเราก็ทำทุกอย่างเราต้องพยายามคิดตัวที่สองตัวที่สามให้ดีขึ้นนะครับกีตาร์เราก็จะคุณภาพดี
ง่ายๆก็คือก่อนไปเตรียมวัตถุดิบไปเตรียมตัวเองก่อนเลยค่ะ อันนี้ช่างวิรุณไม่ได้พูดนะคะ โอ๊ตพูดเองค่ะ ส่วนเคล็ดลับของช่างวิรุณก็คือความรักในกีตาร์ ความฝันจะทำให้กีตาร์ออกมาดี และโอ๊ตเพิ่มให้อีกนิดนะคะ ก็คือสร้างลูกศิษย์ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกัน
ก็เปิดสอนด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยผมทำกีตาร์มาก็มีคนสนใจเยอะเยอะนะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นอาชีพได้จริงๆนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมด้วยก็มีคนมาขอเรียนเรียนทำกีตาร์กับผมร้อยกว่าคนแล้วครับที่ที่เรียนไปที่เขามาเรียนเนี่ยเขาต้องทำเองหมดเลยนะครับโดยที่ผมแนะนำนะฮะเขาต้องใส่ไม้ตัดไม้เลื่อยไม้เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถกลับไปทำตัวที่สองตัวที่สามได้เป็นอาชีพได้เก่งกว่าผมก็มีแล้วก็สามารถที่จะไปเรียนต่างประเทศลูกศิษย์ผมก็หลายคนก็เรียนจากผมเสร็จก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเพราะว่าที่ต่างประเทศถ้าทำกีตาร์ไม่เป็นเขาจะไม่รับนะเพราะว่าเขาจะไม่มาสอนไอ้แบบเบสิกพื้นฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือเขาจะมาเรียนกับผมก่อนแล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
และมีสิ่งที่ฟังแล้วยินดีไปกับช่างวิรุณด้วยก็คือจุดเริ่มต้นของคนเล็กๆแต่ปลายทางยิ่งใหญ่เหมือนที่ช่างได้ฝันเอาไว้บางทีความรักความสุขก็ต้องประกอบกับความฝันใหญ่ๆด้วยนะคะถึงจะตามมาซึ่งการเป็นตำนานได้ อันนี้ก็น่าคิดนะแล้วก็น่ากลับไปถามตัวโอ๊ตเองด้วยเหมือนกันว่ามีขนาดนั้นหรือยัง
แบรนด์ของผมก็คือหนึ่งเลยก็ต้องซื่อสัตย์ครับซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็ผมเป็นคนชอบกีตาร์นะครับผมก็ทำทำกีตาร์ทุกวันให้ลูกค้าก็จะเห็นว่าเราเราจริงใจเราชอบจริงๆนะครับเราไปศึกษาหาความรู้เรากล้าพูดได้เลยตอนนี้ว่าสามารถสู้ต่างประเทศได้นะครับวัตถุดิบที่เราใช้ก็ไม่ไม่ด้อยไปกว่าต่างประเทศเสียงที่ออกมาก็ไม่ด้อยไปไปกว่าต่างประเทศสามารถที่จะสู้ได้ นะครับ
สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณ ยิ่งต้องดี จี ซี Chemistry for Better Living.
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ดูความร่วมมือของสสสกับภาคีเครือข่าย ที่ช่วยกันแก้ปัญหาการพนันออนไลน์ในเด็กและเยาวชนค่ะ เปิดตัวแอปพลิเคชัน Just Stop Gambling แจ้งร้องเรียนและเบาะแสพนันออนไลน์ได้ค่ะ พนันออนไลน์เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวทุกคนค่ะ ในการทำงานของสสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน และภาคีเครือข่ายพบว่าในการศึกษาโดยศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนไทยเล่นพนันมากถึง ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นนักพนันหน้าใหม่เกือบ แปดแสน คนค่ะ ซึ่งก็เป็นเด็กและเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี สี่ล้านสามแสนคน และเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มากกว่า ห้าแสน คน
ถ้าในเรื่องของการพนันเนี่ยสสสดำเนินการมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะคะ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนให้เกิดฐานข้อมูลสำคัญสถานการณ์การพนันของสังคมไทย แนวโน้มของการเก็บข้อมูลที่เราเก็บทุกสองปีมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเห็นได้ชัดว่าแนวโน้มของการพนันเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งในกลุ่มผู้ใหญ่และกลุ่มเยาวชน จนล่าสุดในสังคมไทยมีคนเล่นพนันถึงเยาวชนอายุ ยี่สิบห้า ถึงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเนี่ยเกี่ยวข้องหรือเล่นพนันถึง สี่จุดสาม ล้านคน แนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปี หกสอง เนี่ย ห้าแสนคน จากการที่มีเยาวชนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการพนันค่อนข้างเยอะ การตั้ง Just Stop Gambling ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางออกที่สำคัญที่จะทำให้ได้รับความร่วมมือจากเยาวชนที่รู้ถึงปัญหาอยู่แล้ว เขาอยู่ใกล้ชิดปัญหาเขาสามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ในการเก็บข้อมูลแล้วก็แจ้งเบาะแสการพนันออนไลน์ได้ค่ะ พนันต้องยอมรับว่าเป็นการเล่นที่เสพสุข แต่อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ของคุณได้ค่ะ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีข้อมูลรู้เท่าทัน แล้วก็ร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาการพนันค่ะ
ในปัจจุบันการพนันออนไลน์เข้าถึงได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา การพัฒนารูปแบบและกลยุทธ์โฆษณาก็มีอย่างต่อเนื่อง เว็บพนันใหม่ๆจึงเกิดขึ้นตลอดเวลา และถึงแม้จะมีการจับหรือปิดเว็บไปมากกว่า สองพันสามร้อย เว็บไซต์ ก็ยังอุตส่าห์ที่จะมีเว็บพนันใหม่เกิดขึ้นอยู่ได้ มีเงินหมุนเวียนมากกว่า หนึ่งจุดสามหก แสนล้านบาทค่ะ แล้วก็ยังมีอีกกว่า สามร้อยห้าสิบ เว็บพนันที่ยังเปิดให้บริการ
โดยเฉพาะในเรื่องการกระทำความผิดเนี่ย ไม่มีสถานที่แน่นอน วันนี้เราจับกลุ่มเว็บพนันเว็บหนึ่ง ยูฟ่า นะครับเว็บยูฟ่านะฮะเราต้องตรวจค้นทั้งหมด สิบจุดห้า จังหวัด เจ้าของอยู่ที่หนึ่ง จุดการตลาดอยู่ที่หนึ่งจุดฝ่ายบัญชีอยู่ที่หนึ่งจุดตอบรับลูกค้าอยู่ที่หนึ่งงั้นการดำเนินการจับกลุ่มเนี่ยจะไม่ง่ายเหมือนเดิม ปิดไป สองพัน เว็บ แต่ผมไปจับการบ่อนการพนันออนไลน์นะครับผมไปจับนาทีนี้แปดโมง แปดโมงหนึ่งนาทีเปิดใหม่ทันทีเพราะเขาไปจด ยู อาร์ แอล รอไว้หมดแล้วทันทีที่ถูกจับแปดโมงปิดแปดโมงห้านาทีเปิด
แนวทางหนึ่งที่จะช่วยกันหยุดป้องกันเด็กเยาวชนนักพนันหน้าใหม่เข้าสู่วงจรพนัน สสส กับภาคีเครือข่ายจึงสร้างแอปพลิเคชัน Just Stop Gambling ขึ้น เพื่อเป็นช่องทาง แจ้ง ร้องเรียน ให้เบาะแส การให้บริการและการโฆษณาธุรกิจพนันออนไลน์ และส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายต่อไป
Just Stop Gambling เกิดจากความตั้งใจของกลุ่มเด็กและเยาวชน แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับ ตัว Just Stop Gambling นี้เราได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพรวมถึงการสนับสนุนจากสสสนะครับผมในการสร้างตัวเว็บไซต์แอปพลิเคชันนี้ความปลอดภัยของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีการรองรับค่อนข้างสูงมาก การส่งต่อข้อมูลเรามีการคัดกรองจากทีมงานของเรานะครับ ก่อนที่จะส่งต่อให้กับตำรวจ ท่านตำรวจเองท่านก็ยินดีรับจะเอาข้อมูลนี้ไปขยายผลต่อ Just Stop Gambling เราไม่ได้เก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทางเราจะเป็นหน่วยกลางที่จะส่งต่อข้อมูลให้กับตำรวจนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้แจ้งแล้วก็ดำเนินการให้อย่างสุดความสามารถ
ต่อไปเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะพบเบาะแสเรื่องการพนันออนไลน์ก็ตามนะครับก็สามารถร้องเรียนเข้ามาได้ในระบบนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะจัดเจ้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการรับเรื่องแล้วก็ส่งต่อเรื่องก็ยืนยันนะฮะว่าช่องทางที่น้องทำมาทั้งหมดข้อมูลที่ทำมาทั้งหมดนะฮะสามารถส่งต่อนะครับโอนข้อมูลให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดำเนินการคัดกรองดำเนินการสืบสวนจับกุม
แอปพลิเคชัน Just Stop Gambling จะเป็นอีกช่องทางให้เครือข่ายเยาวชนและประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา แจ้งเรื่องร้องเรียนให้เบาะแสพนันออนไลน์ได้ ข้อมูลที่ได้รับแจ้งจะส่งต่อและช่วยให้ผู้บังคับใช้กฎหมาย สามารถดำเนินคดีกับเว็บพนันที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมได้มากขึ้น การพนันทำร้ายทั้งตัวเอง ส่งผลกระทบกับครอบครัวชุมชนและสังคมการช่วยกันป้องกันและลดปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพนัน ไม่ให้มีการหลงผิดเข้าสู่วงจรพนันเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้ สำหรับความน่ารักจากคอลเลกชันนี้ค่ะ เด็กหญิงใบคราม สินค้าแฟชั่นผลิตภัณฑ์จากขยะในทะเล โครงการ Upcycling the Oceans Thailand ที่ จี ซี ร่วมกับมูลนิธิ Eco Alf ประเทศสเปนและพันธมิตร เนื่องจากต้องการแก้ปัญหาขยะในทะเลค่ะ คอลเลกชันเด็กหญิงใบคราม ออกแบบโดยแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังชาวไทย หม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ และได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จนผลิตเป็นสินค้าแฟชั่นสุดเก๋ ทั้งเสื้อยืดลายแพทเทิร์น เสื้อยืดสีพื้น กระเป๋าผ้าร่มแบบพับเก็บได้ คอลเลกชันนี้ผ่านการออกแบบที่เรียบง่าย แต่พิถีพิถันในรายละเอียดในเทคนิค โดยขยะพลาสติกจากทะเลจะนำเข้าสู่กระบวนการ upcycling ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ Upcycling the Oceans Thailand สิ่งที่เกิดขึ้นในโครงการ Upcycling the Oceans Thailand เป็นความร่วมมือของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี มูลนิธิ Eco Alf ประเทศสเปน กรมเจ้าท่า การท่าเรือแห่งประเทศไทย และบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด ที่ร่วมกันจัดการขยะบริเวณชายฝั่งและในทะเลไทย รวมถึงขยะพลาสติกจากแหล่งน้ำและแม่น้ำ ที่สามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้ขยะพลาสติก เป็นสินค้าแฟชั่นใกล้ชิดกับคนในสังคมมากขึ้น สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วย สำหรับโครงการปีนี้ไม่ได้เน้นเพียงขยะทะเลเท่านั้นค่ะ แต่ยังต้องการจัดการขยะพลาสติกจากแหล่งน้ำและแม่น้ำ ทั้งขวดพลาสติกใช้แล้ว แหอวนใช้แล้ว ภายใน สาม เดือนแรกรวบรวมได้มากกว่า สิบ ตัน ขณะเดียวกันได้นำแพลตฟอร์ม U-Turn ระบบจัดการขยะพลาสติกอย่างถูกวิธีของ จี ซี มาใช้ในโครงการนี้ด้วย เพื่อขนส่งขยะพลาสติกเข้าสู่กระบวนการ Upcycle ผลิตเป็นสินค้าที่มีมูลค่านำรายได้กลับคืนสู่สังคม คอลเลกชันเด็กหญิงใบครามวางจำหน่ายแล้วที่สำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ร้าน Golden Place ทุกสาขา รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ค่ะ มี K Plus Application K Plus Market ด้วยนะคะ รายได้ทั้งหมดนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และอีกหนึ่งเรื่องที่ขยะทะเลต้องเร่งแก้ไขคือขยะแหอวนพลาสติกจากอุตสาหกรรมประมง จี ซี ร่วมกับบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด และ Quali แบรนด์ไทยที่ผลิตสินค้าพลาสติกส่งออกในระดับโลก ร่วมกันออกแบบขยะแหอวนมาเป็นสินค้าของใช้ เช่น ที่แขวนและที่วางของ ลวดลายโดดเด่นสื่อถึงความเป็นทะเล ซึ่งจะมีจำหน่ายเร็วๆนี้ในช่องทางต่างๆของ จี ซี รายได้บริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด จะนำไปทำสาธารณประโยชน์ต่างๆ ซึ่งในอนาคต จี ซี ได้วางแผนขยายโครงการ Upcycling the Oceans Thailand จัดการขยะพลาสติกบริเวณท่าเรือขนาดใหญ่ โดยใช้ U-Turn เป็นแพลตฟอร์มเดินหน้าสร้างต้นแบบจัดการขยะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน โครงการ Upcycling the Oceans Thailand สามารถรวบรวมขยะในทะเลได้มากถึง สี่สิบ ตัน จากการเปลี่ยนขยะให้เป็นผลิตภัณฑ์จำนวนมาก นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสองเจ็ด ตัน เป็นโครงการต้นแบบให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อดูแลสัตว์น้ำและทะเลไทยให้สวยงาม และปิดท้ายกันที่ความสุขในการเป็นผู้ให้ด้วยเสียงเพลงค่ะ ในโครงการดนตรีปันสุขค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ทำให้มีผู้คนถูกผลกระทบจำนวนมากจากมาตรการล็อกดาวน์ และทำให้ศิลปินนักร้องขาดรายได้เป็นอันดับต้นๆของอาชีพที่ถูกยกเลิกการว่าจ้าง บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเห็นความสำคัญของปัญหา จึงแบ่งปันและเปิดพื้นที่ในสถานีเติมน้ำมัน สร้างเวทีร้องเพลงขนาดเล็กภายใต้โครงการดนตรีปันสุข เชิญชวนสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สร้างสีสัน มอบความสุขให้กับผู้ผ่านไปมา ด้วยเสียงเพลงและกำลังใจ พร้อมสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายช่วยเหลือศิลปินนักร้องนักดนตรีที่ถูกผลกระทบจากมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า
ส่วนตัวหรือว่าในในนามบางจากเองก็ดีใจมากๆ เพราะอย่างที่ป้าเหมาบอกเราได้เห็นคอมเมนต์นะคะบางคนบอกว่า กินมาม่ามาสองปีนะคะหลังจากที่รับเงินจากดนตรีปันสุขไปได้กินอาหารที่เป็นอาหารที่เหมาะสม ก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันพยุงนะคะ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะจะดีขึ้นกลับมาเป็นปกติในในเร็ววัน
ที่ผ่านมากิจกรรมดนตรีปันสุขถูกจัดขึ้นอย่างทั่วถึงในพื้นที่ ห้า ภาค ได้แก่ภาคเหนือ อีสาน ใต้ ตะวันออก และ สาม สถานีเติมน้ำมันบางจากในกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดี อีกทั้งศิลปินนักร้องนักดนตรีที่ถูกผลกระทบจากมาตรการโควิด ยังได้รับการช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในช่วงที่ทุกคนไม่มีงานบางคนอาจจะมองว่า ไอ้งานมาเปิดหมวกเงี้ยกระจอกงอกง่อยแต่เราไม่สนโอเคคุณอายฉันไม่อายกลุ่มเราตื้นตันทุกแห่งที่เราไปคือเราต้องไปลุ้นแต่อันนี้ไม่ลุ้นฝนจะตกฟ้าจะร้องน้องได้ตังค์ทุกคน นะคะนี่คือสิ่งที่บางจากให้เรา
น้ำใจที่มอบให้กันในช่วงวิกฤตไม่เพียงแต่อาชีพนักร้องนักดนตรีที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งเรายังช่วยเหลือกันและกันได้โดยไม่แบ่งแยกอาชีพหรือสถานะ เป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเพื่อสังคมที่ดีและมีความสุข ดนตรีปันสุขเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพ และเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นในการให้อย่างไม่สิ้นสุดด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียง เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า ช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ